คืองูเหลือมอ้อ นิสัยเขาจะเชื่องไม่ดุร้าย เขาจะกัดก็ต่อเมื่อจนมุมตกใจ นี่ นี่ อันนี้คือ ถ้าเขางอตัวแบบนี้เขาจะสู้ เมื่อศัตรูมาใกล้จวนตัวเขาก็จะกัด แต่ปกติแล้วเขาจะเป็นงูที่ ชอบอยู่เงียบๆเป็นงูน้ำ ไม่มีพิษ เขาเรียกว่างูเหลือมอ้อ ถ้าเขาตั้งตัวลักษณะนี้เขาพร้อมที่จะฉก เขาจะฉกเมื่อเขา จวนตัว เขา เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยได้ ถูกรบกวนถูกคุกคาม ฟันเขามีฟันเขาจะแหลมคมมาก เป็นงูกินปลา อาศัยอยู่ตามลำน้ำ ตัวอ้วนป้อมไม่ยาว เป็นงูเหลือมอ้อ งูหัวกะโหลก บางตัวลายนั่น ดูสิ เวลาเขาจะกัดเคยดู อันนี้เวลาเขาจะฉก เดี๋ยวจะให้ดู เวลาเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับเวลาเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเขาจะกัด นะครับ นะ ดูครับ เนี่ยนิสัยเขา เขาจะงอตัวแบบนี้แหละ นี่ เขาจะพองตัว อันนี้เขาพร้อมฉกแล้ว เขาจะสู้ เขาจะสู้แล้ว เขาจะสู้ นี่เขาพร้อมจะสู้แล้ว